มาจ้าพี่น้อง มาจ้า มาจ้า มื้อนี้ได้ตำบักหุ่ง อาหารไปซื้อมื้อนี้ อาหารไปซื้อมาจ้า อุ้ย คือน้ำ อืม เราต้องเราต้องให้คอยมาทางพี่ กินง่ายๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาจ้ามาจ้า ตำบักหุ่งลูกชิ้นแซ่บๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ขออนุญาตนั่งยองๆเด้อพี่น้องเด้อมันจั่งแซ่บฝนก็ตกค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ลูกชิ้นเราวางไว้พี้ละ ถุงขยะ อู้จักสิกินหยังแหน่พี่น้องคือหลายแท้มื้อนี้ มาเด้อมาเด้อกินนำกันจ้ะขนมจีนก็มีจ้ะขนมจีนก็มีนะคะแซ่บๆกับน้องโบค่ะแซ่บๆกับโบว์ แฟมิลี่ค่ะเป็นเนาะเนาะ <laughs> เอาบาดนี้ยาว นี่น้ำจิ้มลูกชิ้น มาจ้ะแซ่บๆ ขออนุญาตชิมลูกชิ้นก่อนเด้อ อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง ไก่จ้อบ่ อืม ปิ้งไก่ก็มี แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม มาเด้อ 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 ข้าวก็มี ยุบยุบพี่น้อง มามามา อืม ไก่ย่างแบบแซ่บนี่ อืม อืม แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ขออนุญาตยุบเนาะ กินผู้เดียว อืม จานก็เอามาลองอยู่ แต่ว่าน่าสิบ่ถนัด เบิ่งลองเบิ่งก่อนพี่น้อง อืม จั่งใดคือ ซั่วโลดเนาะ อืม เบิดนี่โลดเนาะ กินเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อจ้า แซ่บๆ เด้อจ้า อืม อืม แซ่บ เบิดเท่านั้น อืม วางก่อน กินก่อน อันนี้ลูกชิ้นหมู ด้วย อืม กินกับข้าวพร้อม อืม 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 แซ่บ อืม คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง สิบ่ตาสวดบ่ล่ะเหรอ อืม น้ำจิ้มแซ่บๆ อืม คักๆ อืม แซ่บ อืม เอาให้ครบ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ อืม ข้าว น้ำจิ้มกับตำบักหุ่ง อืม อืม แซ่บ คำตาสวด ลมพัด ลมพัดผม อืม แซ่บ ไปก่อนพี่น้อง อืม